เอาหมูด้วยใช่ไหม ยังไม่ได้ใส่เพราะว่ายัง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 มันไม่มีของของย่างแล้ว ตัวร้อนๆอยู่นะ เอาเอาน้ำจิ้ม
เคยกินไหมครับเนี่ย เคยมาเคยมาซื้อไหม อร่อยไหมครับ อ๋อ ต้องถามคนอื่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาใส่สองอย่างเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ร้านสบายใจไก่ย่างครับผม
อ่า
ครับอยู่ที่บ้านกุดนาแก้วครับ ใครสนใจตับไก่ตูดไก่ย่างหรือ ส้มงัวก็มีครับผมส้มงัวแล้วก็หน้ากากหมูย่างครับผมอันนี้ทางทางเข้าออกบ้านกุดนาแก้วครับใครสนใจข้าวเหนียวก็มีครับใครสนใจอยากจะกินอาหารแบบนี้มาได้เลยครับผมชื่อร้านสบายใจไก่ย่างครับ ใครมากินที่นี่สบายใจทุกคน
โทรสั่ง
ครับโทรสั่งก็ได้ครับผมไปส่งถึงที่เลย
เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สี่สาม สองแปดสองหกครับผม
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเขาก็จะได้เจอหน้าเจอตากันอยู่นะครับปกติแล้วเขาเป็นพิธีกรกันเลยปล่อยให้ให้เว้านะครับ นี่นะครับพิธีกรผมแหละแต่ว่าช่วงนี้ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าแล้วครับ
นี่ครับผมดู ครับผม
เพราะว่าเฮ็ด YouTube บ่ได้เงินจักเทื่อแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ผมว่าน่าจะมาตอนเช้าเนาะของจะได้มีเยอะเลยแต่ว่าตอนนี้
โอ้ไม่เป็นไรเราจะได้รู้ว่าเราขายดิบขายดีจนของเหลือแค่นี้ไง
ตอนนี้ของหมดแล้ว ครับ ใช่ ขายดีจนของหมดครับผมเหลือแค่นี้ครับถ้ามาตอนเช้าของเยอะเลย
ดีนะพี่น้องยังโชคดีได้มา
ครับผม
ถึงจะได้กินเนี่ย
ครับ
ถ้าบ่โชคดีบ่ได้กิน
ครับผม
ปกติหมดไปแล้วเนี่ย
ใช่ถูกต้อง <laughs> ฝากพี่น้องด้วยนะครับผม
<laughs> อ่า
สบายใจไก่ย่างครับ
อ่าผู้ใดบ้านใกล้บ้านบ้านใกล้ๆแถวนี้นะครับมาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับซื้อร้าน
ยินดีรับใช้ นั่นสบายใจไก่ย่าง
สบายใจไก่ย่างนะครับ
ไส้ใหญ่ย่างครับผมไส้หมูย่างครับผมมีส้มงัวส้มหมูครับมีมีมีเยอะอยู่นี่ส้มงัว
อืม เมนูก็ตามใจอัน
ครับ ครับ
เจ้าของร้านเนาะครับ
ครับผม
เพราะว่าแล้วแต่สิคิดได้นะครับ
<laughs>
นั่น <laughs> เริ่มมานี่แล้ว
พอดีเลยครับพี่น้อยผมกำลังจะทำเมนูเอ่อขนมจีนซาวกินพอดีเลยครับ
นานนอทยานี่แต่อินนะครับสิมาเลี้ยงมื้อนี้อ่าสวัสดี
ครับให้
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
เนี่ยครับเสียแดง
อ่า
ก็ป้ายป้ายเอ่อป้ายร้านก็เขาเลยแหละครับเป็นเป็นคนทำให้
เออนั่นนะครับ
คนนี้แหละเป็นคนทำให้ครับป้ายร้าน
ป้ายกับคนเสียแดงเนี่ยเราเป็นคนปิ่นให้นะครับ ผู้ใดสนใจเรื่องป้ายเดี๋ยวต้องคุยกับเพิ่นก็มีอีกครับ
<laughs> นี่ครับ หมูย่างถ้าท่านอยากกินแบบไหนบอกตอนเต็มมื้อนี้เอา
นี่นะครับเหลือซ้ำนี่นะครับถ้าเขาโชคดี
เลือก อ่า <laughs> นี่ครับสมงัวก็มีครับนี่
<laughs> นี่นะครับ
มีตูดมีตับมีแหนมครับผมมีหลายอย่างอยู่ขันมาตอนเช้าตอนนี้มันเบิดครับขายดีเนาะ
อืมอืมนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม <laughs>
เออไปเอามันเรื่อย
ข้าวเหนียวสี่ห่อก่อน
ๆเออ
ไม่พอแล้วก็เอาใหม่
เอา เอา
จะกินขนมจีบสาวเขาเอา
เดี๋ยว พี่พี่พี่น้อยนั่งตรงนั้นเจ๊ต้องไปนั่งนั่งตรงนั้นเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ให้เออทำขนมจีนข้าวให้ โมซีบายเด้อ บาทเออโมโมซีบายโมซีบาย
ปกติไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก
ปกติไม่ถนัด แต่พูดรอเรือชัดชัด
โมเดอร์แมวบองโปรน
เออ
โอบายบาทโอบายเด้อโอบายบองคะเนี่ย ใส่ใส่เยอะเดี๋ยวเขาจะเผ็ดครับผมถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเขาจะเผ็ด เราต้องใส่น้อยๆก่อน
อ๋อนี่บ่น้ำขนมจีนมัน
อืมก็เขาเรียกขนมจีนขนมจีน
ก็สาวสาว
ขนมจีนซาวเขาไม่ได้ใช้
สาวน้ำปลาร้า
น้ำยาใดเขาจะใช้น้ำปลาร้าต้ม
อ๋อไม่เคยกินเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> กินขนมจีน
แล้วทีนี้ก็ผักแล้วแต่เราจะชอบครับผักแล้วแต่เราจะชอบจะเราจะกินอะไรเราก็หยิบกินได้เลยครับเป็นผักหนึ่งทีนี้ก็อันนี้มะนาวเป็น แล้วแต่คนชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องบีบนะครับผมถ้าคนชอบก็เราก็หยิบมะนาวมาบีบใส่แล้วก็ลูกโดดก็มีครับผม
เอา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 ทำมาอีกหน่อยดิ
ผงชูรส
เออ
โมไม่เอาบางประโอน
เออ
ฮบบาย
ลงไป นี่ครับเราก็เราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วเราก็จะคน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 
อ๋อเป็นต้น
ให้ผักนึ่งให้ครับผมนี่ผักนึ่ง ทีนี้เราก็กินขนมจีน เราจะมีผักชีโรยหน้าแล้วก็กินปั๊บแล้วก็เราก็หยิบผักกินตามตามใจตามชอบเลยครับมาแล้วครับผม
โอ้มอมอมอ
โมโมซีบายเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโมซี
อื
สวัสดีครับสวัสดี
บาย
มนี่นะครับน้อง
ครับ
อ่า
ไส้คนหนึ่งมาอีกแล้ว
กำลังอะไรกำลังเจง YouTube พอดีรูปพอดีเลย
เออ
โปรโมทร้านโอ้ยมามามานั่งนั่งนั่งด้วยกันมามาตรงนี้มาตรงนี้ ไม่ได้ไปนาน ไม่ได้ไปไม่ได้เจอแกนานเลย
ปีหน้าค่อยไป
เออว่าว่า
ให้เงาะให้เงาะออกก่อนค่อยไป
ว่า ว่าจะแวะไปหาพี่น้อยอยู่ว่าจะไปหากินเงาะสักหน่อย
ตอน ตอนนี้ไม่มีอะไร
อ๋อ
เออ
กินอย่าไปเลย
ว่าจะเข้าสวนเหรอ
ครับ
อ๋อ
ล่าสุดผมไปที่สวนแกผมไปตัดเอ่อกิ่งลำไยผมโดน
อ่าเอาอย่างกันด้วยเลย
ผมโดนมดแดงกัดกัดไข่ตอนนั้นครับกำลังออก
<laughs> จำได้ดีเลย
กำลังออกออก YouTube พอดีเลยมดแดงกัดไข่เลยตัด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 ตอนไปก่อน
อ่า อ่า นี่นะครับกับผู้ร่วมอันช่อง YouTube ร่วมกันนะครับ
ช่อง YouTube ครับนิตอิน Channel ครับผมตรงนี้ติดตามได้เลยครับใครอยาก ได้อาหารที่แบบว่าพื้นบ้านพื้นบ้านอร่อยอร่อยก็เชิญคุณนุ้ยเชิญที่นี่ได้เลยครับผม ว่ากูกำลังออก
<laughs>
YouTube อยู่ไอ้ว่าให้กูเปิดได้ไงเนี่ยอันนี้ครับผมนี่แกเป็นเอ่อ
เออจีล่ะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จำได้โทษทีจัน
บาทนี่ เขาจิใจกันจังไหนละบาทนี่
จักเด้อบาทเนี่ย้
โอ ยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ด เออเฮ็ดก็สิ้นละ สิบบาทอันนี้ก็สิ้นละสิบบาทครับก็คิดไปเลย
เอาละบาทนี่
เอาละบาท
ครับผม เออ
ตายกูได้ขายรถกูจ่ายมึงเลย
เพื่อนกันรถ
เออพอดีนะครับ
พูดเล่นนะครับผม
ได้จอด ได้จอดรถไว้นี่แล้วครับบาทนี่
พูดน่ะรถตู้เพิ่นครับเพิ่นกันบ่พอใจกับสิยึดรถตู้ไว้อะไร
<laughs>
ครับน้ำกันน้ำกันมีตำแตงครับผมนี่ตำแตง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องบาทนี้มากิน
ครับ
อร่อยอร่อย
นี่ครับตับไก่
ค่ะ
ของ
แหนมส้มงัวครับผม
แซ่บๆน้ำกันสมงัวตำแตง
แซ่บๆพี่น้องกินน้ำกัน
เพราะไอ้ขนมจีนซาว
ขนมจีนซาวครับผมเขาเรียกขนมจีนซาว
จะงานจะงานเนาะ ขนมจีนซาวค่ะจัดให้หน่อยค่ะ
อืม ขนมจีนซาวเดี๋ยวจะ
ผมขอตัวนะครับ
ยังเพชรนิดเดียว
ครับครับครับผม
ซื้อน้ำแข็งให้คุณเมียก่อน เอามาซื้อน้ำแข็งเฉย
อ๋อ
เอาเนี่ยซื้อน้ำแข็งมา
เบิ่งดีล่ะครับพี่น้องผมมีแต่คนอยากเมีย
เอา แล้ว เออแนว
ทำไมไม่ขายหมด
อืม อร่อยอร่อย
เนี่ยนะครับ
กินกับ
อร่อยอยู่
เสียแดงว่า
เห็ดฟางเห็ดฟาง
อร่อยใส่ได้นะครับ
อร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้
แดงเห็ดฟางนึ่งมึงเห็ดฟางนึ่งมึงไม่กินเหรอ
อืม ขึ้น
ผักนึ่ง อันนี้เป็นไก่ทอด
ไอ้นี่สูตรสูตรอะไรอันนี้
เป็น อันนี้ไก่ทอดสมุนไพรครับผมสูตรผมเองครับ
เอา
เอามาสูตรสูตรผมเองไม่ได้เอามาจากใครสูตรผมเองอร่อย
แล้วสูตร
นี่นะครับ
ไม่อร่อยก็ไม่ไม่ต้องว่ากันเด้อ
แล้วสูตร สูตร เค เอฟซีมึงไม่ทำสูตร
แต่ว่ากินได้แน่นอน
เคเอฟซี
กินแล้วไม่ตายครับผม
<laughs>
มันสูงพอแล้วนี่
สุกเยอะ
บ่
ระดับเชฟเขาดูออก
ตัดกิ่ง
นี่นะครับผมก็ชิมแล้วนะครับ
ไปตัดกิ่งอะไรนะไม้พยุง
แซ่บนะครับ
ตัดกิ่งไม้พยุงอยู่บ้านอะไรนะบ้าน
สมคำเราลือนะครับ
บ้านโดนเอาไปก็พี่น้อยแหละเป็นคน ถ่ายวิดีโอลง YouTube ไอเราก็ตัดตัดตัดฝนก็ฝนตอนนั้น
อ่า
พอมาเถอะเฮ้ย ไอ้ตัดเพิ่งนึกได้เฮ้ยไอ้บัส นี่ต้นพยุงนะเว้ย เออ เขาพี่น้อยถ่าย วิดีโอลง YouTube ด้วยใช่ไหมไม่ช่วยบอนี่เออกูไม่รู้ว่ะตอนนั้นกูไม่รู้เนาะเออเออว่ะยังไงดีวะ มันไม่
นี่นะครับแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอานะครับเกี่ยงไม่ไล่เลยครับนี่
อย่างเลย
เอาคิดค่าใส่จ่ายเบิ่ง
จากเด้อโปรโมท
เดี๋ยวเรามาเบิ่งค่าใส่จ่ายนะครับ
กินสามสี่คน ห้าคน
จังจี บ่บ่บ่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยนี่แหละครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ ไม่น่ามันขายถูกไม่รวยสักที
อ่า อ๋อ เออ
พ่อแม่พี่น้องมีนา
นี่ร้อยสิบบาท
เรา
บ่รวยน้ำเขาจักเถื่อ
เราเนี่ยครับเขาจ่ายมาแล้วเราไม่ได้ขายเอารวยครับเราขายเอาอ่า เอาความ
สบายใจ
สบายใจครับผม
<laughs>
ไม่มีตังค์มาเอาไปก่อนได้ครับอืมแล้วค่อยเอามาจ่าย
นั่นเอาอีกละ
ได้ครับ
ยังสิ
เราหลายมันจะเป็นโรคครับ เฮ้ยเมื่อกี้ลืมโอ้โหลืมเลยพี่น้อย เมื่อกี้ลืมเลยนี่มีเมนูเด็ดมีเมนูเด็ดด้วยครับ
เอาอีกแล้ว
เออ
เคยมาซื้อบ่อยป่ะครับ
หนังวัวครับผม
ค่ะ
อ๋อเป็นจังไงครับรสชาติ
หนังวัวจี
ก็โอเคค่ะ
โอเค อร่อยใช่ไหม อ๋อนะครับพ่อแม่พี่น้อง
จะถ่ายจอ ยูทูบออย
นะครับ ป่า
ถ่ายถ่ายเราได้แหงขึ้นตาแปลกติดเลยเสียแดงไปนี่บดเลยเกี่ยงตับครับผม